ประวัติและปฏิปทาหลวงพ่อสายปาโมกโข วัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ พระครูประกาศธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสายปาโมกโข นามเดิมท่านชื่อนายสายนามสกุลบุตะเคียน ท่านเกิดเมื่อวันที่ห้าตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ณ บ้านเลขที่สิบหมู่ที่สอง บ้านตะเคียนตะวันตก ตำบลปรือใหญ่ ต่อมาเปลี่ยนเป็นตำบลโคกตาลและได้เปลี่ยนเป็นตำบลตะเคียนรามในปัจจุบัน อำเภอขุขันธ์ ปัจจุบันแยกเป็นอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ บิดาและมารดาชื่อนายพรหมและนางเวทบุตะเคียน มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันสามคนคือ หนึ่ง นางพวงบุตะเคียน สอง นายชัยบุตะเคียน และสาม นายแสมบุตะเคียน มีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันอีกสองคน ดังนี้ หนึ่ง นางยาบุตะเคียน และสอง พระครูประกาศธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสายปาโมกโข รวมพี่น้องทั้งหมดห้าคน หลวงพ่อสายท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง เนื่องจากพ่อแม่เป็นชาวนา มีฐานะยากจน จึงต้องช่วยพ่อแม่และพี่ๆทำงานตั้งแต่เด็ก เช่นหุงข้าวขูดปู ตามกำลังที่จะช่วยได้ การศึกษาท่านเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พออ่านออกเขียนได้ พอวันหยุดก็ไปเลี้ยงควายกับเพื่อนบ้าน ขณะนั้น ได้มีลูกตาเบาะหรือตาฤาษี หรือหลวงปู่สวง มาพักเจริญภาวนาที่กระท่อมริมห้วย ทำให้ท่านได้มีโอกาสได้ปฏิบัติ โดยการตักน้ำหาฟืนต้มน้ำ มาถวายท่านตามที่ท่านจะเรียกใช้ ทำให้ท่านได้เห็นอิทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ธรรมดาของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินอยู่บ่อยครั้ง ท่านยังเกิดศรัทธามีความเลื่อมใส ในเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชอภินิหารวิทยาอาคม มาตั้งแต่เด็ก เมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว ท่านได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ตามธรรมเนียมโบราณกาลที่นิยมให้บุตรหลานบวชเรียนแต่เด็กๆท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดปราสาทใต้ตำบลห้วยเหนือ ปัจจุบันเป็นตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย ได้มาพักจำพรรษาที่วัดตะเคียนราม ในระหว่างที่บวชเป็นสามเณรอยู่นั้นท่านมีความเพียรพยายามมุมานะ ศึกษาเล่าเรียนท่องบทสวดมนต์ค้นคว้าหาความรู้ เช่น หนึ่ง ท่องเจ็ดตำนานได้คล่องทุกบท สอง เรียนอักขระภาษาขอมจนสามารถเขียนได้อ่านออกและเทศได้เป็นอย่างดี สาม ศึกษาปริยัติธรรมแผนกธรรม โดยเดินเท้าเปล่าไปเรียนที่สำนักศึกษาปริยัติธรรม ที่วัดปรือคัน จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี ครั้นอายุครบอุปสมบท สามเณรสาย จึงได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดปราสาทใต้ ตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูโสภิธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเอี้ยงพระคุโน เจ้าคณะอำเภอวัดกลางอมรินทราวาสอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดตะเคียนราม ดินแดนอีสานใต้สมัยก่อนนั้นเป็นดินแดนแห่งมนตราอาคมสายเวท มีครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าในวิชาไสยศาสตร์มาตั้งแต่โบราณกาล มีการศึกษาเล่าเรียนสืบทอดกันมาเป็นเวลาอันยาวนาน เช่นวิชาป้องกันตัวหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรี กันและแก้ถอดถอนคุณไสย ผูกปากสัตว์ร้ายด้วยเวทมนต์ เสน่ห์เมตตามหานิยมวิชากำบังตน ลองหนย่นระยะทาง และวิชาทำร้ายทำลายผู้อื่นด้วยศาสตร์ที่ลึกลับ เช่นฝังหุ่นเสกหนังเสกตะปู เสกกรรไกรเข้าท้องบังฟัน บิดไส้เสกได้ให้เป็นงู เสกใบพลูให้เป็นแมงป่อง ผีโพงยาสั่ง วิชาเหล่านี้มีครูอาจารย์ที่เก่งกล้าทั้งคฤหัสถ์และฆราวาส ในเขตเมืองขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียงแถบชายแดนไทยเขมร ซึ่งหลวงพ่อสายได้เลือกศึกษาวิชาที่ดี ที่สามารถนำมาช่วยเหลือรักษาผู้ที่เดือดร้อน รวมถึงวิชาที่จำเป็นในการป้องกันตัวจากอาจารย์จอมขมังเวท ที่เป็นฆราวาสชาวไทยและอาจารย์เมืองเขมร นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสายเขมรและสายไทยจนเจนจบ และได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทั้งในประเทศไทยและเขมร มีประสบการณ์มากมาย ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดฟังดังที่กล่าวมา ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสาม เมื่อหลวงพ่อสายท่านได้ศึกษาวิชากรรมฐาน จากอาจารย์กุด ซึ่งเป็นฆราวาสจนจบหลักสูตรและได้รับการถ่ายทอดวิชา จากลูกตะบะหรือหลวงปู่สวงแล้ว ท่านจึงได้ออกเดินธุดงค์ไปตามเทือกเขาพนมดงรัก โดยมีอาจารย์กุด และอาจารย์ล้อมมัคคทายกของวัดร่วมเดินทางไปด้วย ได้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ไปที่ตาบัลลังก์ซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ปรักหักพัง เป็นสถานที่เงียบสงัด หลวงพ่อสายได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่แห่งนี้หนึ่งคืน แล้วมุ่งไปยังเขาพระบาทภูสิงห์ สมัยนั้นเป็นป่าทึบรกชัฏมีหุบเหวถ้ำอยู่ตามรอบเขา บริเวณเชิงเขามีรอยเท้าขนาดใหญ่ ชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงตะบะตาพรหม หรือรอยเท้าฤาษีดาบสหรือพระพรหม ทางทิศตะวันออกของเขาเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำเป็นพื้นหินเรียบ มีน้ำหยดจากผนังถ้ำ สามารถนำมาดื่มได้ ลึกเข้าไปมีพระพุทธรูปหินทราย ตั้งชิดติดผนัง หลวงพ่อสายท่านได้ปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งนี้ พอจิตสงบปรากฏกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมา เป็นกลิ่นที่บอกไม่ถูกว่าหอมอย่างไร แตกต่างจากกลิ่นน้ำหอมน้ำอบทั่วไป สักพักก็ปรากฏมีนางเทพธิดาสี่ถึงห้าองค์ ปรากฏกายเดินตรงมาหาท่านเข้ามากราบแล้วถามว่า ท่านมีธุระอะไรหรือถึงได้มาอยู่ที่นี่ ท่านมาหาอะไรหรือ หลวงพ่อไม่พูดตอบ ยังคงนั่งเฉยสังเกตดูอากัปกิริยา และรูปร่างหน้าตาของแต่ละองค์ ล้วนแต่สวยสดงดงามหาที่เปรียบไม่ได้ มารยาทก็เรียบร้อยสำเนียงพูดอ่อนหวานไพเราะจับใจ เมื่อหลวงพ่อไม่ตอบนางเทพธิดาเหล่านั้นก็กราบลากลับไป หลวงพ่อเล่าว่านางเทพธิดาเหล่านั้น พูดภาษาไทยไม่ได้พูดภาษาถิ่น และตั้งแต่ได้เห็นนางเทพธิดา ภาพแห่งความงามนี้ก็ติดตาตรึงใจ หลับตาครั้งใดก็เห็นแต่นางเทพธิดา ทำให้จิตฟุ้งซ่านหวั่นไหวอยากเห็นอีก และนางเทพธิดาก็มาปรากฏกายให้เห็นเกือบทุกวัน ทำให้การเจริญภาวนาไม่รุดหน้า จิตเริ่มหวั่นไหว หลวงพ่อจึงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งล้วนแต่เป็นภาพลวงตา ที่มาขัดขวางบั่นทอนการปฏิบัติธรรมของตน เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วจิตจึงสงบลง จากนั้นท่านจึงได้เดินทางจากเขาลงมาเรื่อยๆ มาถึงห้วยศาลาแล้วข้ามตรงไปที่ตาสนา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาแรง ชาวบ้านยำเกรงไม่กล้าเข้าไปในบริเวณนั้นกันเท่าไหร่ หลวงพ่อเลือกปักกลดในถ้ำใกล้ทางขึ้นเนินเขา ตกกลางดึกในขณะที่นั่งเจริญภาวนาอยู่นั้น มีงูเหลือมยักษ์ลำตัวโตเท่าต้นมะพร้าว เลื้อยเข้ามาในถ้ำตรงเข้ามาหาท่าน ความรู้สึกในขณะนั้นไม่มีความรู้สึกกลัวหรือตกใจแต่อย่างใด เพราะจิตที่ได้ปฏิบัติมีแต่ความยินดีในธรรม จนไม่คิดเสียดายชีวิตคิดแต่เพียงว่า ถ้ามีกรรมกับผู้ใดเขามาทวงคืน แม้ว่าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตก็ยินดีให้โดยไม่ลังเล ถ้าแม้ว่าเคยมีเวรกรรมกับงูตัวนี้ จะถูกกินก็จะไม่หนีจะนั่งอยู่ให้เขากิน เพื่อจะได้หมดเวรกรรมไม่ต้องชดใช้ในภพต่อๆไป หากไม่เคยมีเวรกรรมต่อกันก็ขอให้เลื้อยผ่านไป อย่าได้มารบกวนการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เลย แล้วงูตัวนั้นได้เลื้อยขึ้นมาบนตักผ่านตรงออกไปอีกทาง โดยเลื้อยอย่างช้าๆด้วยลำตัวที่หนักและยาว กว่าจะผ่านพ้นไปได้ก็ทำให้ปวดเมื่อย จนเหงื่อโชกทีเดียว รุ่งเช้าหลวงพ่อได้สอบถามผู้ที่ร่วมเดินทางมาด้วยว่า เมื่อคืนนี้มีใครเห็นงูเหลือมบ้างไหม ก็ได้รับคำตอบว่าไม่เห็นมีอะไร หลวงพ่อจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ ต่อมาหลวงพ่อสายได้มาเจริญภาวนาที่ป่าบัลลังก์อีกครั้ง ในคราวนี้ได้ปรากฏเห็นพระพุทธรูปสำริดขนาดพระพุทธรูปบูชาทั่วไปอยู่ตรงหน้า ท่านได้เอื้อมมือเพื่อจะจับดู แม้ท่านจะยื่นมือไปสักเท่าไร ก็ไม่ถึงสักที รู้สึกว่าพระพุทธรูปได้ขยับหนีไปเสียทุกครั้ง ขณะเดียวกันก็ปรากฏชายแก่ร่างเหี่ยวย่นผมเผ้าหนวดเคราลุงรัง มายืนอยู่ข้างๆและกล่าวว่า เป็นพระทำไมถึงมีความโลภอยากได้ไปทำไมพระพุทธรูป ชายชราหรือเจ้าป่ากล่าวเชิงตำหนิ จะเอาไปทำอะไรล่ะพระพุทธรูปถ้าอยากได้จริงก็จะให้ของดีมีค่ายิ่งกว่านั้น ในนิมิตชายชราได้นำเอาทรัพย์สมบัติเงินทองเพชรพลอย รวมทั้งตำราเวทมนต์คาถาอาคมต่างๆมามอบให้เป็นจำนวนมาก แต่หลวงพ่อกลับบอกว่า ไม่รับหรอกทรัพย์สมบัติและตำราที่มอบให้ ที่เอามือคว้าพุทธรูปนั้นก็เพราะอยากรู้ว่า เป็นพระพุทธรูปจริงหรือไม่เท่านั้น ชายชราหรือเจ้าป่าก็ทำท่าไม่พอใจแล้วกล่าวเป็นเชิงตำหนิว่า พระนี่มาหาอะไรไม่รู้จักอยู่วัดอยู่วา ให้อะไรก็ไม่เอา หลวงพ่อท่านคิดว่าท่านถูกเขาตำหนิแล้ว จากนั้นท่านก็ไม่ได้ออกมาเจริญภาวนาที่ป่าบัลลังก์นี้อีก คงภาวนาอยู่ในเขตวัดเท่านั้น ประมาณกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด หลวงพ่อสายได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดตะเคียนราม แทนเจ้าอาวาสองค์เก่าซึ่งได้ลาสิกขาบทไป ในช่วงนี้ท่านได้เดินทางเข้ากรุงเทพ ท่านพระอาจารย์มหาสารินโสระวงศ์ วัดเวตวันวิหารหรือวัดเชิงหวายกรุงเทพ ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาโดยกำเนิด ตั้งแต่พาหลวงพ่อไปกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยทางรถยนต์ จากปอยเปตเข้าเขมรไปทางเสียมราช ในขณะที่รถยนต์ วิ่งบนถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ผ่านไปในที่เปลี่ยวแห่งหนึ่ง ได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนสาดกระสุนปืนใส่รถ ที่หลวงพ่อสายกับคณะที่เป็นพระร่วมเดินทางไปหลายรูป ต่างตระหนกตกใจหมอบลงกับพื้นรถชุลมุนวุ่นวายไปหมด ส่วนหลวงพ่อสายท่านนั่งภาวนาอยู่กับที่ จนเสียงปืนสงบลง มองตรงไปที่ต้นเสียง ก็ไม่เห็นมีใคร กระสุนถูกล้อรถข้างหนึ่งจนยางแบน เมื่อเปลี่ยนล้อเสร็จแล้วท่านจึงเดินทางต่อไป ในขณะนั้นเหตุการณ์สู้รบในเมืองกัมพูชายังไม่สงบ ยังคงมีความรุนแรงเกิดขึ้นทุกที่ แต่นานๆถึงจะได้มาสักครั้ง อาจารย์มหาสารินจึงอยากจะพาหลวงพ่อสาย ได้ชมเมืองเขมรให้ทั่ว ซึ่งมีเหตุการณ์ระทึกขวัญที่สุดในการเดินทางตระเวนเมืองเขมร ในคราวที่เดินทางไปยังจังหวัดกำปงสปือ ขณะที่นั่งรถไปกับคณะนั้น ก็เห็นจรวด อาร์ พี จี ของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ยิงลอยข้ามรถไปตกอยู่อีกฟาก บางลูกตกยังไม่ทันถึงพื้นก็ระเบิดเสียก่อน ผู้นำขบวนสั่งให้หยุดรถแล้วให้ทุกคนลงจากรถ และให้หมอบลงกับพื้น แต่มีเพียงหลวงพ่อสายไม่ได้หมอบท่านบอกว่าท่านหมอบไม่เป็น เพียงแต่ไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ กระสุนปืนนานาชนิดทั้งปืนกลอาก้าเครื่องยิงลูกระเบิด ตกลงมาดังหาฝนห่างจากท่านประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร หลวงพ่อสายท่านจึงระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนมา รวมถึงบุญบารมีที่ได้บำเพ็ญมาขอให้ช่วยปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยในภาวะวิกฤตเช่นนี้ หลวงพ่อเล่าว่าจิตนิ่งสงบเร็ว จนแทบไม่ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจึงได้สงบลง ปรากฏว่าไม่มีใครในคณะ ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทุกคนปลอดภัย ต่างยกมือพนมท่วมหัวขอบคุณบุญกุศล เทพธิดาฟ้าดินที่ช่วยให้มีชีวิตรอดปลอดภัยในครั้งนั้น ด้านการพัฒนา หลังจากได้เดินทางไปธุดงค์ที่ประเทศเขมรกลับมาแล้ว ท่านก็เห็นว่ากุฏิศาลาศาสนวัตถุ ที่มีอยู่เดิมมีอายุเก่าแก่ผุพัง ควรที่จะได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ ให้ใช้ประโยชน์ได้ดี และเพียงพอกับภิกษุสามเณรที่เพิ่มขึ้นทุกปี ตลอดจนประชาชนที่เคารพนับถือหลวงพ่อ ที่ได้มาพักรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่วัดนั้น มีไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องสร้างเพิ่มขึ้นอีก ท่านจึงได้พาพระภิกษุสามเณรไปนอนค้างคืน เพื่อเลื่อยไม้ที่เชิงเขาพนมดงรัก แล้วนำมาสร้างศาลาไม้ได้หลังใหญ่กว่าเดิม และสร้างกุฏิได้หลังใหญ่ พระภิกษุพักรวมกัน ส่วนหลังขนาดเล็กได้สร้างเพิ่มหลายหลังจะพักอยู่เพียงรูปเดียว หลวงพ่อสายท่านได้สร้างกำแพงวัดโดยยึดศิลปะของปราสาทเขมรมาเป็นแบบ ส่วนประตูทางเข้าวัดท่านยึดแบบจากนครวัดนครธมมาสร้าง จึงทำให้ดูแปลกไป จากวัดอื่น การก่อสร้างนี้ก็ได้ความร่วมมือ จากพระภิกษุสามเณรภายในวัดช่วยกัน ในการรื้อศาลาเก่า ภิกษุสามเณรได้ใช้ค้อนและแฉลงในการทุบหินทุบปูน ในการรื้อจนมือไม้พอง หลวงปู่สายได้มาพบเห็นเข้า ท่านเลยบอกให้พระภิกษุและสามเณรขยับออกไป แล้วท่านก็ยืนนิ่งท่านได้กำมือยกมือขึ้น ท่องบริกรรมคาถาสักครู่ แล้วเอามือวางที่ก้อนหิน ได้เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้น ก้อนหินได้แตกกระจายออกจากกันเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก ของพระภิกษุและสามเณรพร้อมกับชาวบ้าน ที่มาช่วยงานหรือถอนในครั้งนั้น หลวงพ่อสายปาโมกโขอดีตเจ้าวาดวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สองนาฬิกา สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบห้า ปีพรรษาที่ ห้าสิบห้า สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ